ได้เครื่องมือการสร้างรายได้โฆษณาในสตรีมมาแล้ว แต่ไม่สามารถเข้าไปตั้งค่าได้ เป็นเพราะสาเหตุมาจากอะไร มีเพื่อนๆหลายคนเล่น Facebook หรือทำ Facebook เปิดโฮมมืออาชีพ สุดท้ายแล้วก็สร้าง เครื่องมือการสร้างรายได้ได้ นั่นก็คือโฆษณาสตรีม ไม่กี่เดือนหรือไม่กี่วันมานี้ อย่างเช่นผมดีใจมาก แต่กดเข้าไปตั้งค่าแล้ว ไม่สามารถเข้าไปตั้งค่าได้ เป็นเพราะสาเหตุอะไร วันนี้เราจะดูสาเหตุกัน ผมรู้แล้วครับ
จากที่โพสต์วิดีโอไปเมื่อวานนี้ว่าได้รับเครื่องมือโฆษณาในสตรีมแล้ว แต่เข้าไปตั้งค่าแล้วไม่สามารถเข้าไปตั้งค่าได้เลยโพสต์วิดีโอไปและมีพี่คนหนึ่งมาคอมเมนต์ใต้วิดีโอนั้นว่าอยากรู้เหมือนกันครับ ผู้รู้ช่วยอธิบายหน่อยครับครับ ตอนนี้ผมหาสาเหตุ เจอแล้วครับ สาเหตุที่ได้รับเครื่องมือโฆษณาในสตรีมแล้ว แต่ไม่สามารถเข้าไปตั้งค่าในโฆษณาได้ เป็นเพราะอะไรไปดูกันนะครับ
มาที่แดชบอร์ดมืออาชีพ และกดไปที่ หน้าหลัก เราก็จะเห็นว่าโฆษณาในสตรีมและให้เราสามารถตั้งค่าได้ พอเรากดเข้าไปตั้งค่าก็จะมีผู้หญิงขึ้นหนึ่งขึ้นมาพูด แต่ไม่มีอะไรให้เราตั้งค่าได้เลย นั่นเป็นเพราะสาเหตุแบบนี้ครับ จากนั้นผมไปหาสาเหตุมาแล้วเข้าไปที่ศูนย์ช่วยเหลือทางธุรกิจของเมตาก็จะมีข้อความว่า เราจะปิดรับสมัครสำหรับโฆษณาในสตรีมบน Facebook ตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคม พศ สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไป เนื่องจากเรากำลังสร้างประสบการณ์การสร้างรายได้ สำหรับครีเอเตอร์ที่ใช้งานง่ายยิ่งขึ้น ซึ่งก็คือการสร้างรายได้จากเนื้อหาบน Facebook โดย ประสบการณ์นี้ จะรวมโฆษณาในสตรีม โฆษณาในเรียล และโปรแกรมโบนัสประสิทธิภาพให้เป็นฟีเจอร์เดียวกันเพื่อช่วยเหลือครีเอเตอร์สามารถสร้างรายได้ได้ นั่นก็คือสาเหตุที่เราไม่สามารถเข้าไปตั้งค่าเพื่อรับรายได้จากโฆษณาในสตรีมได้ครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้จากโฆษณาสตรีมแล้วไม่สามารถเข้าไปตั้งค่าได้ ไม่ต้องเสียใจและไม่ต้องน้อยใจนะครับทำวิดีโอไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วเขาอาจจะให้เครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหาบน Facebook ให้เราทำไปเรื่อยๆนะครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนและตัวเองด้วยนะครับ สู้ต่อไป ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์คอมเมนต์และกดแชร์ให้เพื่อนครีเอเตอร์มือใหม่ของเราได้รู้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม